สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพรรณ รสหอม ชั้นปีที่ สอง หมู่ สอง รหัส ศูนย์ห้าศูนย์ นะคะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ วันนี้ก็จะมาสอนทำโจทย์เกี่ยวกับพีชคณิตนะคะ ไปเริ่มทำโจทย์กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับโจทย์นะคะก็คือกำหนดให้เมทริกซ์ A ประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง สอง x สอง สอง หนึ่ง y นะคะ โดยที่ x และ y เป็นจำนวนจริง ถ้าโคเฟกเตอร์ของ A แถวที่ หนึ่ง หลักที่ หนึ่ง เท่ากับ สิบสาม และโคเฟกเตอร์ของ A แถวที่ สอง หลักที่ หนึ่ง เท่ากับ เก้า แล้ว det A จะมีค่าเท่ากับเท่าใดนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็คือเราจะไปหาโคเฟกเตอร์กันก่อนนะคะ โดยสูตรโคเฟกเตอร์นะคะก็คือ C แถวที่ i หลักที่ j นะคะ เท่ากับลบหนึ่งอ่ะยกกำลัง i บวก j คูณด้วย minor แถวที่ i หลักที่ j นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรนะคะอ่านี่ก็คือสูตรของโคเฟกเตอร์เนาะ จากนั้นเราก็จะมาหาโคเฟกเตอร์ของ A แถวที่ หนึ่ง หลักที่ หนึ่ง นะคะ ก็คือจะได้ว่าอ่ะโคเฟกเตอร์ของ A แถวที่ หนึ่ง หลักที่ หนึ่ง นะคะ ก็จะเท่ากับลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกหนึ่งคูณด้วย minor แถวที่หนึ่งอ่ะแถวที่ หนึ่ง หลักที่ หนึ่ง นะคะ แล้วมันก็จะได้เท่ากับลบหนึ่งยกกำลังสองคูณด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ minor แถวที่ หนึ่ง หลักที่ หนึ่ง ก็คือเราจะตัด เราจะตัดแถวที่ หนึ่ง นะคะ หลักที่ หนึ่ง ออก แล้วก็จะเหลือข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของ minor อีกทีนะคะ แล้วมันก็จะเหลือ x แล้วก็ สอง แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็ y นะคะ จากนั้นเราก็คูณลง อ่า ลบคูณขึ้นนะคะ ก็จะได้ อันนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ก็จะเป็น x y ใช่ไหม อันข้างบนก็จะเป็น สอง ดังนั้นเราก็จะได้ x อ่ะ เราก็จะได้ x y เท่าลบสองนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบสาม ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้ก็คือ สิบสาม นะคะ โคเฟกเตอร์ของ A แถวที่ หนึ่ง หลักที่ หนึ่ง เนาะ จากนั้นเราก็จะมาแก้เพื่อหาคำตอบกันนะคะ จากนั้นเราก็จะได้ x y นะคะ ก็จะเท่ากับ สิบสาม ย้ายลบสองไปก็จะเป็นบวกนะคะ บวกสองเนาะ x y ก็จะเท่ากับ สิบห้า นั่น นั่นเองค่ะ ตรงนี้เราก็ทำไว้ก่อนเนาะอ่ะ จากนั้นเราก็จะมาหาโคเฟกเตอร์ของ A แถวที่ สอง หลักที่ หนึ่ง กันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ cofactor ของ A แถวที่สองหลักที่หนึ่งนะคะ ก็จะเท่ากับลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งนะคะ คูณด้วย minor ของแถวที่สองหลักที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งยกกำลังสามนะคะ คูณด้วย minor แถวที่สองหลักที่หนึ่งนะคะ เราก็จะตัด อ่ะ เราก็จะตัดแถวที่สองนี่นะคะ ตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่งออกนะคะ ก็จะเหลือสองลบหนึ่ง หนึ่ง y นะคะ เราก็เอามาเขียนได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นสองลบหนึ่งแล้วก็หนึ่งแล้วก็ y นะคะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือคูณลงนะคะ อ่ะ คูณลง ลบคูณขึ้นนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นสอง y ใช่ไหม ข้างบนก็จะได้เป็นคูณกันก็จะได้เป็นลบหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ลบหนึ่งคูณด้วยสอง y อันนี้แล้วก็ลบ ลบหนึ่งนะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้ก็คือ cofactor นะคะ ก็ ก็จะเท่ากับเก้าใช่ไหม cofactor แถวที่สองหลักที่หนึ่งเนาะ ก็จะเท่ากับเก้า แล้วก็เอามาเขียนได้เลยว่ามันเท่ากับเก้านะคะ จากนั้นเราก็ย้ายข้างหาปกติเลยนะคะ เราก็จะได้สอง y บวกหนึ่งเท่ากับอันนี้ลบหนึ่งย้ายไปอีกข้างนะคะ ก็จะเป็นลบเก้านะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสอง y เท่ากับลบเก้าลบหนึ่งนะคะ สอง y ก็จะได้เท่ากับลบสิบนะคะ ดังนั้น y ก็จะเท่ากับลบสิบส่วนด้วยสองเนาะ y ตัวเดียวก็เลยได้เท่ากับลบห้านะคะ ค่ะ จากนั้นแล้วที่เราได้นะคะ y เท่ากับลบห้าแล้วใช่ไหมคะ เราก็นำ y เท่ากับลบห้ามาแทนใน x y เท่ากับสิบห้านะคะ เพื่อหาค่า x ต่อไปนะคะ อ่ะ แล้วก็นำมานำ y เท่ากับลบห้าแทนใน x y เท่ากับสิบห้านะคะ เราก็จะได้ อ่ะ x คูณด้วยลบห้าเท่ากับสิบห้านะคะ แล้วก็ x เดียวก็เลยได้เท่ากับสิบห้าส่วนด้วยลบห้านะคะ x ก็เลยได้เท่ากับลบสามนั่นเองค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้ค่า x กับค่า y แล้วเนาะ เราก็เอาไปแทนใน แทนในเมทริกซ์ของ A เลยนะคะ เพื่อหา det A ต่อไปเนาะ อันนี้เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เมทริกซ์ A ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ โจทย์ อ่ะ ก็จะมีหนึ่ง สอง ลบหนึ่ง แล้วก็สอง x ก็คือลบสาม แล้วก็สองเนาะ แล้วก็สอง หนึ่ง y ก็คือลบห้านะคะ จากนั้นเราก็ หา det A นะคะ อ่ะ แล้วก็จะได้ det ของ A เท่ากับ อ่ะ เราก็ตั้งเลยนะคะ เป็น หนึ่ง สอง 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 ลบสาม หนึ่ง ลบหนึ่ง สอง ลบห้า นะคะ แล้วเอาก็เราก็เอาแถวมาต่อเพิ่มนะคะ เพื่อจะคูณลงลบคูณขึ้นเนาะ อ่ะ ค่ะ จากนั้นพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาทำการคูณลงลบคูณขึ้นเหมือนเดิมเลย อ่า แบบนี้นะคะ เราทำแบบนี้เพื่อแบบจะได้ไม่ต้องหลงแถวนะคะ ที่เราคูที่เราคูณนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้นะคะ ก็คือลบสามคูณด้วยลบห้าคูณหนึ่งก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ สิบห้านะคะ แถวนี้ก็จะได้เป็นแปด อันนี้ก็จะได้เป็นลบสองเนาะ อ่ะ คูณขึ้นนะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ หก สอง แล้วก็ลบยี่สิบนะคะ อ่ะ จากนั้นเอาแต่ละแถวมาบวกกันเนาะ นี่ เอามาบวกกัน แล้วจะได้เท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดไหม อ่ะ ข้างบนก็จะได้เท่ากับลบสิบสองนะคะ พอจากนั้น อ่ะ เราก็มาหา det A เนาะ ก็เขียนอีกครั้ง det A ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คูณลงลบคูณขึ้น ยี่สิบเอ็ด ลบ ลบสิบสอง อ่ะ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบสาม นั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อนี้เราก็จะมาตอบได้เท่ากับ สามสิบสาม เนาะ ดังนั้น det A ที่เราหาได้นะคะ ก็จะเท่ากับ สามสิบสาม นั่นเองค่ะ
ค่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเข้าใจบ้างไหมเอ่ย น้องๆอย่าลืมไปฝึกทำอีกนะ จะได้เก่งๆนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ไปละ บ๊ายบาย